ขอหลังหกได้หลังเจ็ด โอเคยี่สิบเอ็ดแต้มสวยครับจั่วเทพมา จั่วเทพมาเร็ววันนี้จั่วเทพมาเร็ววันนี้ขออนุญาตจั่วเทพมาเร็ว
Work on them, trigger finger in the air, I put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็มากับทุน ยี่สิบเค ครับก็ทุนไม่หนามากกลางๆแล้วกันนะก็มาลุ้นกันครับคลิปนี้จะปั้นขึ้นหรือเปล่านะก็ค่อยๆไปแล้วกันนะ bet สองพันห้าร้อยไหลๆไปห้อง speed วี พี Blackjack เกมดีเกมเดิมนะ ไปจ้ะ โอเคหน้าแปดโอ้เจ้าหน้าสิบไว้เฮ้ย เจ้าหน้าสิบไว้เฮ้ยมีอะไรมาสู้ไหมโอ้โห ไม่มีอะไรมาสู้เลย เจ้าสิบสามสวย สวย สวยชนไม่แย่ครับ ไม่แตกเป็นพอผู้ชม ไปกันต่อ ขอแค่ไม่แตกเป็นพอ หน้าหกเว้ยเฮ้ยโอ้เจ้าหน้าเอ็ด เจ้าไพ่สวยจังวะ อ๋อสิบแต้มโอเคเลย เจ้า blackjack หรือเปล่าต้องลุ้นอันนี้ก่อน โอเคเจ้า blackjack ครับ แตกหมู่ก็เรียกว่ากินรอบโต๊ะ <laughs> กินรอบวง ไปกันต่อครับ ลุ้นให้ฟื้นก่อนลุ้นให้ฟื้นก่อนตอนนี้ เฮ้ย หน้าสิบสวย สิบแปด อืม จะไม่ได้หน่อยเหรอสักไม้นะเพื่อนเอาดี เจ้าสิบสี่โอเค แตกไปสวย คืนมาหน่อยคืนมาหน่อยครับ โอเคไปกันต่อครับ โชะอุ้ยนาเอด พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นพอได้ลุ้นหน่อย โอ้โหสิบเจ็ดแต้มพระเจ้าพระคุณลุนช่อง อืม สิบสามแตกไป สวย โอเค ไหลๆคุณผู้ชม ไปกันต่อ อืมง่วงอย่างงี้วะ หน้าห้า ขอหลังหกได้ไหมล่ะเบิ้ลสวนเลยนะอืมขอหลังหกได้หลังเจ็ด ขอหลังหกได้หลังเจ็ด โอเคยี่สิบเอ็ดแต้มสวยครับจั่วเทพมา จั่วเทพมาเร็ววันนี้จั่วเทพมาเร็ววันนี้ขอญาตจั่วเทพมาเร็ววันนี้ขอญาตเลยคุณผู้ชมโอเคไปกันต่อครับถ้าอย่างนี้ คุยกันยาวๆบอกเลยว่าคุยกันยาวๆชิกระด้าวโย่ ไปฮะ จั่วเทพมาเร็วด้วยวันนี้ อืม อืม อืมสิบเก้าแต้มหวานๆนอนกินไป สิบเก้าแต้มหวานๆนอนกินไป โอเคสวย วู้ฮู้ ไปครับยาวๆชิคกระด้าวโย่คุณผู้ชม ยาวๆชิคกระด้าวโย่คุณผู้ชมไปกันต่อ stack win อยู่ที่สี่จะไหลอีกหรือเปล่าวะ ขอหน่อยวะ ขอไหลๆสักห้าหก win ติดพอเลยนะเอาจริงๆอะไม่โลภนะ อืมจริงๆตอนนี้ก็เลิกได้แล้วนะถ้าไม่โลภนะ แต่ก็ขออีกนิดหน่อยได้ไหมอู้สิบสี่แต้ม จั่วเทพมาอีกไหมอะ มาถ้าดวงเรามาจริงขอจั่วเทพ อุ้ย โอเค เจ้าอืมเจ้าแบล็คแจ็คโอเคครับก็ไปกันต่อคุณผู้ชม แหมนึกว่าดวงจะมาแบบไหลๆไง ก็กะลุ้นกินจั่วเทพไงคุณผู้ชมมันไม่มาเด อื้อหือ ถ้ามาให้หน่อยจะจวดจะจวดเลยอะ เอาเหลือแค่เรากับเจ้า เหลือแค่เรากับเจ้าอย่างนี้ไม่ค่อยสวยนะ เอาจริงอะ เอาจริงนะ สิบแปด อยู่ มาไหม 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 ไม่มา โอเคครับ โดน blackjack สองตาติดไปครับ แยกย้ายขอกำไร สองพัน พอนะ <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันแล้วกันนะ ถ้าผมแบบมาปุ๊บบวกปั๊บแล้วเลิกไวอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าผมโดนไปค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ ช่วงหลังๆอ่ะ ไอ้คลิปที่บวกก็บวกทุนน้อยนะ เพราะฉะนั้นขอเก็บหอมรอมริบก่อนแล้วกันครับนะ ค่อยว่ากันคลิปหน้าคลิปนี้มาเร็วไปเร็วขอกำไรนิดหน่อยๆ ก็พอครับ เจอกันคลิปหน้าของพวกนี้จะอยู่กับมันนานคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม